ว้าวใกล้วันคริสต์มาสแล้ว ฉันต้องเตรียมตัวไปซื้อของขวัญแล้วสิ ที่บริษัทฉันน่ะต้องการที่จะจับฉลากของขวัญกัน เอ๊ะ แล้วคริสต์มาสคืออะไร ทำไมต้องมีของขวัญ เกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ เออ นั่นน่ะสิ เข้าใจ สวัสดีค่ะ พบกับเก๋วรรณนากับรายการ JAISAMARN Talk รายการ talk สบายๆ แต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ ในช่วงเดือนธันวานะคะ เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองกันมากมาย คนมากมายนั้นอยากจะไปเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส หลายคนก็รู้สึกว่าวันคริสต์มาสเป็นวันแห่งความสุข วันคริสต์มาสคือวันอะไร ทำไมคนมากมายนั้นรอที่จะเฉลิมฉลองกันนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันอย่างสบายๆนะคะ และผู้ที่จะให้คำตอบกับเราได้ดีในวันนี้ก็คือท่านอาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยกุลนะคะ ศิษยาภิบาลผู้อาวุโสคริสตจักรใจสมาน และท่านก็นั่งกับเราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ในวันคริสต์มาสอะค่ะสำคัญอย่างไร แล้ววันคริสต์มาสคือวันอะไรคะอาจารย์
วันคริสต์มาสเนี่ยนะครับก็คือวันเกิดของพระเยซูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันสำคัญสำหรับคริสเตียนทุกคนนะทั้ง คริสเตียนโปรเตสแตนต์
ค่ะ
คริสเตียนคาทอลิกนะ
ค่ะ
ทั่วโลก
อื
เขาก็ถือว่าวันนี้เป็นวัน
ม
วันสำคัญ
เป็นวันสำคัญ
ในรอบปีเนี่ยวันคริสต์มาส
เขาถึงเฉลิมฉลองกันใช่ไหมคะอาจารย์ทำไมเขาถึงเฉลิมฉลองวันที่
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบห้า คะอาจารย์ พระเยซูเกิดวันนี้หรือเปล่าคะ
เพราะจริงๆแล้วไม่มีใครรู้เพราะว่าตอนนั้นที่พระเยซูเกิดเนี่ยมันยังไม่มีระบบการเขาเรียกว่าสุริยคติ
ค่ะ
จริงๆแล้วสมัยของพระเยซูนี่เขาเรียกว่าจันทรคติ หมายถึงว่าขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำต่างๆนะซึ่งมันจะแตกต่างจากการนับวันนับเดือนนับปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าวัน จริงๆเนี่ย มันคือวันที่เท่าไหร่นะเพราะวันในเวลานั้นที่เขานับกันเนี่ยมันไม่ตรงกับเวลานี้แต่เรารู้ว่าเป็นหน้าหนาว
อ๋อเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้า นี้ไม่ได้บอกบ่งบอกว่าเป็นวันเกิดพระเยซู
แต่เขากำหนดอันนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันมา
ค่ะก่อนวันคริสต์มาสค่ะเราจะมีอีกวันหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าคริสต์มาสอีฟแตกต่างอย่างไรกับวันคริสต์มาสคะอาจารย์
คือวันคริสต์มาสอีฟเนี่ยจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นวันที่เตรียมใจนะสู่ คริสต์มาสนะครับเเหมือนกับว่า ถ้าเราไปดูเรื่องราวของคริสต์มาสเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลางคืน
ค่ะ
นะเพลงก็บอกว่าเมื่อคืนวันนั้นอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะมีดวงดาวมีทูตสวรรค์มาร้องเพลงต่างๆเนี่ยแล้วก็คนเลี้ยงแกะอะไรเนี่ยมา
คืนนั้นหน้าหนาว
ก็นั่นคือเหตุการณ์คริสต์มาสอีฟไง
อ๋อ
คริสต์มาสอีฟนะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เป็นวันฉลองนะฮะว่าโอเคพระเยซูได้มา เยี่ยมเยียนนะมา มาประสูติแล้วก็มันก็เลยมีมีสองวันนะครับที่แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ย สมัยก่อนเวลามีคริสต์มาสอีฟเนี่ยเขาก็จะไปรวมตัวกันเฉลิมฉลองที่โบสถ์
ค่ะ
นะแต่พอถึงวันคริสต์มาสจริงๆยี่สิบห้าเนี่ย เขาฉลองในครอบครัว
อ๋อ
เป็น Family Gathering นะฮะคือการรวมตัวของ
คนในครอบครัว
ของคนในครอบครัวแล้วก็ฉลองคริสต์มาสกันภายในครอบครัว
ก็เหมือนกับการรวมญาติ
ใช่เหมือนการรวมญาติ
มาเฉลิมฉลองมาพูดคุยกัน
เหมือนเหมือนคนไทยก็คือสงกรานต์
เอามารวมรวมกันค่ะ
กลับมา ไม่ว่าจะไปที่ไหนต่างๆก็จะกลับมารวมตัวกัน
อ๋อเป็นเทศกาลรวมญาตินะคะ
รวมญาติใช่
ก็เป็นเหมือนกับการที่ผูกพันกันไว้ปีหนึ่งอย่างน้อยครั้งหนึ่งที่เราต้องเจอกันทุกทุกคนในครอบครัว
ใช่เพราะ คริสต์มาสจึงเป็น ตั๋วเดินทางแพงมากนะมันเป็น high season ของการเดินทางนะแล้วเมืองไทยนะฝรั่งเนี่ยลางานปิดงานกันยาวไปไหนกลับไปเยี่ยมครอบครัว
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์เราจะเห็นภาพอะค่ะคนที่ออกไปร้องเพลงตามบ้านนะคะอันนั้นมันคืออะไรคะอาจารย์
อันนั้นมันมาจากทางเอ่อเขาเรียก ทางยุโรป
ค่ะ
นะที่ที่เขามีธรรมเนียมปฏิบัตินะเขาก็จะไปร้องเพลงอวยพร นะ
เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสไหมคะอาจารย์
เกี่ยวข้อง ในแง่ลักษณะเหมือนกับว่าเอาเรื่องราวของคริสต์มาสเนี่ย มาประยุกต์พวกเขาเป็นเหมือนทูตสวรรค์ไง ไปแจ้งข่าว เหมือนเหมือนทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวการประสูติให้กับคนเลี้ยงแกะ
อ๋อ
นะได้รู้ว่าเออในเมืองเบธเลเฮมนะพระผู้ช่วยให้รอดได้เกิดมาแล้วนะเป็นเด็กทารก พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้านะในคอกสัตว์อะไรเนี่ย เขาก็เลยคิดว่า เเขาจะก็เลยจำลองเหตุการณ์นี้ คือมีกลุ่มคน ที่เป็นเหมือนตัวแทนเป็นเหมือนทูตสวรรค์น่ะแล้วก็ไปร้องเพลงตามบ้านของผู้ที่เชื่อและอวยพรเขา
อาจารย์คะแล้วคนที่ร้องเพลงเนี่ยต้องเป็นคนที่เป็นคริสเตียนด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เออ คือ คิดว่าในนั้นน่ะต้องต้องเป็นคริสเตียนเป็นส่วนใหญ่แต่คนไม่เป็นคริสเตียนบางทีเขาก็ขอสมทบไปด้วยก็ไปได้ไม่มีปัญหา
คืออยากจะรู้อยากจะสัมผัสบรรยากาศ
ใช่ได้
อาจารย์แล้วคนที่จะไปร้องเพลงเนี่ยเขามีกำหนดวันไหมคะว่าต้องร้องก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวันสองวันหรือไม่จำเป็นคะ
ก็ สมัยก่อนนะครับเมื่อเขาเริ่มเนี่ยเขาจะกำหนดชัดเจนว่าเอ่อเป็นวันที่ยี่สิบสี่คริสต์มาสอีฟ
ก็คือก่อนก่อนก่อนวันคริสต์มาสจริง
ก่อนวันคริสต์มาสจริงเพราะว่าในในต่างประเทศเนี่ยคือคริสต์มาสก็เป็นเทศกาลใหญ่เลยเขาเขาหยุดกันในยุโรปจะเริ่มลองแต่ประเทศไทยไม่ไงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลื่อนเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับเป็นวันหยุดจริงๆคริสต์มาสอาจจะเป็นวันธรรมดารุ่งขึ้นต้องอะไรต่างๆเนี่ยไปทำงานมันก็ไปร้องเพลงไม่ไหวเขาก็เลยเลื่อนวันให้มันให้มันสะดวก
สำหรับการรวมตัวกัน
นะก็ ถูกต้องแต่ขอให้อยู่ใกล้เคียงกับวันคริสต์มาสก็โอเค
ก็แสดงว่าเดือนธันวาเราก็สามารถร้องได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ปกติเขาจะล้อมประมาณกลางเดือนไปแล้ว
อ๋อ
หลังวันที่สิบห้าไปแล้วก็คือตั้งแต่ต้นเดือนรู้สึกว่ามันจะ
เร็วไป
เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย
แสดงว่ากลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่มได้ยินเสียงเพลงตามบ้านแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเสียงเพลงตามบ้านก็บ่งบอกเหมือนทูตสวรรค์ได้มาบอกข่าวดีใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะแต่ว่า ในประเทศไทยนะโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยได้ยินเสียงเพลงคริสต์มาสเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่พฤศจิกาแล้ว
เยอะมาก ใช่ ไปโรงแรมเงี้ยเราจะได้เห็นเขาเปิดเพลงร้องเพลงวันคริสต์มาสกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกรุงเทพเป็นเมืองที่เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสก่อนเลย
ครับ
ค่ะอาจารย์แล้วก็ซานตาคลอสอะค่ะที่คนเขามองว่าช่วงวันคริสต์มาสอะเกี่ยวอะไรกับเรื่องของพระเยซูคริสต์หรือเปล่าคะอาจารย์
จริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ซานตาคลอสเนี่ยเขาบอกมันเป็นเรื่องราวตำนานที่เขาเล่าว่ามีคนแก่ที่ใจดีนะครับแล้วก็รักเด็กๆเพราะฉะนั้นพอใกล้วันคริสต์มาสเขาก็จะคิดถึงเด็กๆเขาก็จะรวบรวมของขวัญนะฮะแล้วก็บางคนบอกว่ามันเกิดขึ้นทางขั้วโลกใกล้ๆขั้วโลกเหนือบางคนบอกว่าในรัสเซียนะบางคนบอกว่าในรัสเซียบางคนบอกว่าในฟินแลนด์เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับแถวนั้นนะครับที่ใช้ไอ้ล้อเลื่อนไอ้โดยมีกวางเรนเดียร์ต่างๆลากไปแล้วก็ก็มีทำเขาเรียกตำนานแต่งเยอะแยะไปหมดนะว่า ลงมาทางปล่องไฟบ้างต่างๆเหล่านี้เอาของขวัญมาให้เด็ก จริงๆคนที่ให้ของขวัญเด็กคือพ่อแม่แต่ก็เล่าเด็กฝรั่งก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตาว่าซานตาคลอสมีจริง
อ๋อจริงๆแล้วเป็นเรื่องเล่าใช่ไหมคะ
แต่ว่าบางคนบอกว่ามีจริง original เนี่ยก็คือ เอ่อ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขามีตัวตนจริงบางคนบอกน่าจะอยู่ในรัสเซีย ที่เขาเอ่อรักพระเจ้ารักเด็กแล้วเขาเตรียมในสิ่งเหล่านี้แล้วต่อมาเรื่องราวของเขาเนี่ย ก็แพร่กระจายไป
ได้ถูกเล่าขาน
เล่าขานกันไปเล่าขานกันไปก็ พ่อแม่ก็อยากจะทำสิ่งนี้ให้ลูกนะพอลูกเข้านอนก็เอาของขวัญมาต่างๆแล้วตื่นขึ้นมาก็บอกว่าเนี่ย
ซานตาคลอสให้มา แสดงว่าซานตาคลอสเนี่ยเกิดหลังเรื่องราวค่ะเกิดหลังจากที่พระเยซู
โอ้หลายปีเป็นพันปีเลยฮะ
อ๋อแสดงว่าเรื่องราวซานตาคลอสไม่ได้นานแต่คนก็คิดว่ามันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ
ก็เลยแบบว่าถ้าเป็นเรื่องของวันคริสต์มาสก็นึกถึงซานตาคลอสก็คือเรื่องราวมันโยง ในเรื่องของการให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรื่องของขวัญการให้
เรื่องของการให้กับสิ่งที่พระเยซูมาเกิดเนี่ยมันมันสอดคล้องหรือมันต่างกันยังไงคะมันเป็นเรื่องเดียวกันไหมคะอาจารย์
มันก็จะโยงกันได้ว่าเอ่อ พระเจ้าทรงรักโลกจนได้ให้นะพระเยซูเนี่ยมาเกิดเป็นของขวัญจากสวรรค์มาให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้ารับสันติสุขรับความชื่นชมยินดี ที่พระเจ้า มี มีแผนการที่ดีที่จะมาช่วยเรา
อืมค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของวันคริสต์มาสที่หลายคนเฉลิมฉลองกันโดยไม่รู้ว่าเขาเฉลิมฉลองอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเกิดมาในโลกนี้จริงๆนะคะที่คริสเตียนนั้นรู้ความหมายได้ดีเลยและคนในโลกนี้มากมายยังไม่รู้นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนก็จะเอาเรื่องนี้ค่ะไปประกาศนะคะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่พระองค์นั้นทรงรักเราทั้งหลายและพระองค์ทรงเป็นของขวัญชิ้นดีเลิศเลยนะคะที่ทำให้เราทั้งหลายนั้นได้รับสิ่งที่มีค่าที่พระองค์ทรงให้กับเราวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับท่านอาจารย์มนูศักดิ์มากๆเลยนะคะที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของวันคริสต์มาสว่าวันคริสต์มาสคืออะไรนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน อี พี ถัดไปนะคะอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะและถ้ามีข้อมูลสงสัยในเรื่องอะไรนะคะสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะคะอาจารย์มนูศักดิ์มีคำตอบค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ